เสียงสาวบ้านนา แฟนแฟนจ๋า มาแล้วเด้อทาง สาวบนทิมดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานพระวอพระตา สาวสีเมืองใหม่ ในนามบิวจิตรฉรีญา เอาเสียงลำทำนองวาจาส่งเสียงวอนมา อ้อนใจ เป็น เป็น
จากศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี สู่เวทีหมอลำหมายเลขหนึ่ง ประถมบันเทิงศิลป์ ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์สโนว์แบนด์ สาวอีกาแดนมหาสารคาม รวมกับทีมงานเวทีเครื่องเสียงครับอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เอ็ม ซี สร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวที นี่คือคอนเสิร์ตเสียงสาวบ้านนา บิว จิตรฉรีญาบุญธรรมครับ แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อย สายลมเย็นสตูดิโอ ในการดูแลของประถมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ สร้างสรรค์ศิลปินเสียงสาวบ้านนา บิว จิตรฉรีญาบุญธรรมครับ
และเสียงแค่ดังโนคูบา โน เสียงลำคูเมืองอีสานตั้งแต่เขาโบราณพุ่นแต่เขา มา และจิตจริยาเด้อแม่ป้า โน แม่ป้าเอาอาพีให้เชียร์นุ่นเออ มาวอนขอความการุณ มิดบอกเอ็นเป็นเหนือไต เอาแรงใจเป็นเสียงรอ เอาเสียงลา ให้แฟนมวนแน่นอ ขอเชิญชวน มวนพี่น้อง มาลำก่อ เข้าใส่กันไว้แน่นอ โอ้ ยแน่นอน บิวจิตรฉรีญาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อะไรขอเสียงคนหยีเขียวได้แล้ว เจ้า เจ้า ปากเสียงนี้มาแทนใจ จากสาวบ้านไกลหมอลำคนโจ ผู้สาวที่เมืองอุบลสู้ดิ้นรนอยู่บนเวที ศิลปินน้อยน้อยอาศัยเสียงลำทำนองดนตรี ให้เสียงเลี้ยงกาย วันนี้ประทังชีวิตหากินแรงรอกราบวิงวอนขอความเมตตาต่อเทพเทวาผู้จาเนื้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา ทั้งเมฆลาบารมีเสริมส่งองค์ศาสดาคุณพระศรีที่มั่นคงพระพุทธธรรมทรงมาคุ้มกายใจ เจ้า อันเชิญแก้วใส่แมวสำนวยอันเชิญแก้วใส่แมวสำนวยคุ้มมาค่อยพัดถวยให้ลำปองปองลงปองตับปองมาทักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกใจมันมีแต่หมู่แฟนน้ำอยู่ผู้เคียงข้างมาย้ำรับว่าเสือผู้เคียงข้างมาย้ำรับว่าเสือมาย้ำเดินเดินก่อนให้เป็นหยองบางเอาเสียงลูกนั้นให้ลำมัวเสียงใส่เจ้าพวกเขาเล่าให้อยู่ใส่สู้ข้าง พระคุณอาจารย์นำพาจิตจริยาจึงได้ก้าวเดินชีวิตลำบากเหลือเกินจึงก้าวเดินตามทางสายแม่อยู่บนถนนนักสู้เอาเสียงดนตรีกับเสียงลำเสียงแคนวันนี้มาขอคะแนนกราบเป็นแฟนขอความเมตตาสาวนาทินเมืองอุบลขอเธอทูลคุณบารมีอาจารย์ยอดเพชรเมืองศรีช่วยสอนสั่งหนูนี้เรื่อยมาครูเขียนกับบังกสิทธิ์ที่ผู้มาเรียนบอนไปปากกาประถมคือร่มใจข้าจิตจริยาจึงมีที่ยืน เจ้า ป้ายังคือหัวตั้งจนทั้งบาป้ายังคือหัวตั้งจนทั้งบาที่คอได้แรงหลังอย่าทำสิบไปใกล้ที่คอเติมเป็นพันสู้ให้ถึงความถึงความลงแรงใจนั้นสำคัญเนื้อพอแรงใจนั้นสำคัญเนื้อพอเป็นมาตอนลมหายใจเอาไว้คุ้มภัยมาทันโอ้อาบ้าบ่มีบ้านหลักยืนคงบ่เย็นละมันคือผู้ว่าจำใส่ใจ ลำเพียงแทนใจน้ำพาจึงจะเรียไม่ลืมพระคุณ ให้ความเมตตากันหมอลำคนนี้ให้โด่งดังไกลขอเป็นดวงดาวทอแสงใส่ดังรองหลังห่วงดวงใจสาแสงส่องสีอำไพสุขสดใสในใจของ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ แสนปรับลืมถือไม่ใจเมื่อยแสนปรับลืมถือไม่ใจเมื่อยเพราะไอ้แห้งใหญ่เชี่ยวไอ้สอยกันการล้ำกันละบางบางที่ยาได้ยินทับโลกอยู่น้ำใจ ซอยเสริมตั้งหมอลำน้องไม่ซอยเสริมตั้งหมอลำน้องไม่ถ้าบ่ใส่เสียมามาแจกให้แฟนด้วยจะคนบุญคุณล้นบ่อยส่งให้ใจสาวหมอลำคนไข้สิบ่ลืมคุณทา สิบ่ ลืมนอกคุณทานนอกคุณทาน ช่วงนี้ส่งต่อกับผลงานก่อนลองก่อนลำอีกสักหนึ่งผลงานค่ะฝากตอนพี่ตอนน้องพี่น้องอุทุมพรพิสัย จิตรฉรีญาวอนแมนค่ะ เสียงลำนำส่งลงกลอนด้วยใจพาจาบิวจิตรฉรีญาลูกสาวพนักตามเมืองอุบล มาขอเป็นลูกผูกสัมพันธ์จะเป็นทุกคนสาวนาคนจนจากอุบลศรีวนาลัย รอมีหลักชัยเป้าหมายทำให้ใจสู้ท่านเป็นแฟนมาอยู่สู้ไว้เห็นจังได้ ความฝันของหนูเป็นว่าสู้คงแตกสลายพอเด้อเด้อแรงใจเป็นส่วนหนึ่งให้ก้าวไปถึงฝัน ขอบคุณค่ะ วิญญาณพ่อพงสถิตอยู่ทำวิญญาณคุณปู่พ่อตาพ่อเมืองอุบล ลูกสาวดูเด้อจงมาช่วยด่านดลสั่นใจเป็นทุกคนสาวอุบลจิตจริยา เจ้า ลูกสาวละจิชาลียาแล้วเด้อลูกสาวละจิชาลียาแล้วเด้อเอาเสียงหวานก็ว่าต่อพระทาไว้หมู่แม่ตัวเกตเป็นจำซื้อเลือกค่ะเอาเสียงหวานพระวันเป็นเป็นตัวเด่นจำยังค่อยสร้างคนหลอกเป็นค่อยซ้อมไล่ปีพระพอจนมาอ่อนถูกว่า ก้าวสู่วงการก็เนิ่นนานหลายปีสาวบนคนนี้มีนามจิตจริยา ขอบคุณแฟนแฟนที่ตั้งช่วยเมตตาสาวหมอลำบ้านนาพอสัญญาจะสู้ต่อไป ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจ้า เสียงลอยลงมา เสียงลอยลงมาถ้าเอาเสียงมาแดนใจแบบทรงเตาบ้านโดยส่งเสียงปากตอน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 เสียงหอนก่อนโมแม่ตัวแฟนที่แดนในใจส่งผู้สาวบ้านดงหน่อมาเร็วที่ทะเล หน่อมา แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณมากค่ะ เจ้า ผู้ใดประมือขอให้สวยขอให้รวยขอให้หล่อ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ วันนี้ใครเป็นคนโสดขอเสียงหน่อยค่ะ คนโสดขอเสียงหน่อยดังๆ คนหีเขี้ยว คนบ่มีเงิน อย่ามาหาตัวเด้อพี่น้องศรีสะเกษนี่มีแต่คนรวยๆเมื่อนี่ละเมื่อข่อยสิมาตัวเอาเงินหมู่เจ้าอ่ะ บ้าจะไหนพ่อ โอ้แม่หวัดดีจ้า อีแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจบิวจิตรฉรีญารายงานเนื้อรายงานตัววันนี้กับพี่น้องทางโคกจานอุทุมพรพิสัยสาวจากจังหวัดอุบลราชธานีมากับประถมเอนเตอร์เทนเมนต์ในเครือของประถมบันเทิงศิลป์นะคะมาจะไหนพ่อ แม่ยังอีกหนึ่งเมษาสิจ้างเจเอาบ่จ้างบ่ จ้างหรือบ่จ้างโอเคจ้างแล้ว
บ่จ้างกับบังคับจ้างละ
เออบ่จ้างเจ้าสิจ้างหรือบ่จ้าง เอาเงินมาจำไปไปว่าตอนนี้เอามาจำบ่
นี่
โอเคเอามาจำ
เอานี่บังคับโหลดสิจ้างหรือบ่จ้าง
จ้างหรือบ่จ้าง เจ้าสิจ้างบ่ จ้างโอเคแล้วจ้างอยู่เอาเก็บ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 ไผไผว่าจ้างเตรียมตัวแล้ว
จ้างอยู่แล้วจัง พ่อ
จ้าพ่อเดี๋ยว
เอามาตัวคนจะเสือตัวนี้
บอก เบ้าสู่พี่น้องฟังก่อนว่าพี่น้องอีแม่มันอยากสิงงว่าปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์กับปฐมบันเทิงศิลป์อันเดียวกันบ่
ครับผม
อันเดียวกัน น้อยหนึ่ง
ในในเครือในเครือ
ในเครือ
ครับผม
นะคะปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์นี่จะเป็นอีกรูปแบบลำซิ่ง
ครับผม
นะคะห้าชั่วโมงแต่ว่าคำว่าปฐมบันเทิงศิลป์นี่เป็นลำเลืองต่อก่อนเนาะคุณธนากร
แม่นครับ
เป็นลำเลืองต่อก่อนอีพออีเมเฮาทางโคกจานี่ฟังจนสอดแจ้งพุ่นละ
แม่นครับ
ทางปฐมบันเทิงศิลป์แต่ว่าปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ห้าชั่วโมง
แม่นครับ
เออ
อันผู้ใดมีงบหน่อยเนี่ยกะ
แมนงบหน่อย
ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
ใช่ งบประมาณเจ็ดร้อยมือนี้เจ็ดร้อย
โอ้เจ็ดร้อย อาจจะมาดีแท้
ราคาเจ็ดร้อย
ครับ
เออค่าโตมึงห้าบาทค่าโตกูห้า
เออชอบกันนั่นล่ะ
นักดนตรีที่ประเทศนี่ร้อยหนึ่งพอดี อาจารย์ตามได้ประมาณสองสองร้อยมือนี้เวที
กูสิบ่ได้ยิ่งหัวหน้าถิ่นจะบอกสามารถใจถือแท้
เอา จะมายิ่งกูแต่วันนี้ อ้าวพี่น้องขายกแรกแหกมานขึ้นยางเก่าสาวขาขึ้นมาบนเวทีมือนี้บรับรองพ้องโตว่าเสียงดีล่ำมวลมีมือนี้ได้เพราะว่าแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่สนับสนุนบิวจิตรฉรีญาและก็ทีมงานเสียงสาวบ้านนาประถมเอนเตอร์เทนเมนต์ทุกท่านนะคะพี่น้องคะมาบนี้บ่จักใจพี่น้องอยากได้ผลงานเพลงใดอยากฟังผลงานเพลงใดสื่อสารสั่งจองขึ้นมาบนเวทีอ่าเบิ่งหมอลำคณะนี้แล้วอย่าไปเปรียบเทียบใส่คณะอื่นเนาะเถ่าเนาะเออ
แมนครับ ตั้งตั้งได้จักเดือนแล้วคณะนี้
ตั้งประมาณสามมือออกแล้ว
ตั้งบะ ตั้งคณะได้สามมือไม่งานโลด
เออ มีงานโหลด
โอเคฉัน
เออของดีนะของดี
ของดีเลยดิ
ของดี อะไร
ขอบคุณพี่น้องเขากันเปียง
ขอบคุณค่ะ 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 เออแต่เรามักไหลมักโดยเฉพาะทางว่าลำพูไส้เดาแล้วอะแล้วมักอีหลีเลยเออขอบคุณหลายๆเด้อเอ่ยเด้อเอาเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเบาๆหลายใหญ่ห่างส่งหนึ่งผลงานซิงเกิลใหม่ของบิวจิตรฉรีญาหอยกอดผู้ยอดรวยค่ะ ขอบคุณค่ะเอ่ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับนำเสนอคอนเสิร์ตเสียงสาวบ้านนาน้องบิวจิตรฉรีญาบุญเชิญ เสียงพี่น้องอุทุมพรพิสัยเนี่ย
ลมพัดตองลอยตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรู้ สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนผู้นาคดำดอนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา ขอบคุณค่ะ ตอนผู้ตอนผู้พี่น้อง เรียนเชิญคนที่มีดนตรีในหัวใจนะคะ ลูกโยลูกยอดลูกอ่อนสายกันในช่วงนี้เด้อ เจ้า ขอบคุณค่ะ เสียงกา ใจหำพรปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วง เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพร่ำเพรื่อเหมือนว่าจะ สัญญา จ้าฮิฮิฮิอา มองดูฟ้าภูเขาดอยใหญ่ดอกฟ้านะให้หมดพอขาหนึ่งตั้งหนึ่งไปฟ้าพนาวันไอ้บอกกันปล่อยใจขึ้นคงลงยินคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยักษ์ไอ้แก้มได้ขอเอ กระเซ็นไหลเต็มตายา ทางน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้คอยก่อนเคยบรรจง นวลอนงเดินดูดงพงไพร กลับไปองค์หลวงพ่อ ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว อุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเข้มราใจดำ อ้ายก็จำเลยบอกสัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อ้ายเอ้ยสั่งมามีซีลี สายลมดีๆน้องนี้ยังเฝ้ารอ พออยากไปเดินหงเดินหามาจะมาเด็ดกับเป็นเป็นผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทั้งหอกลมตีต้องดังมาไว้ไว้บ้าบ้าไว้ไว้ใจหมดแต่เวงเวงอีหอลมตกหน่วยใจ ที่น้องเราเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามเขาลองหาพวกแก้มมาไล่ขึ้นมาในทอนมาก่อห้องแก้มพอนอนมาก่อห้องแก้มพอนอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอก เตรียมตัว สายลมโกนผู้ดังตังสายลมโกนผู้ดังตังกับผู้งามมาในน้องเสียงเอิญจ้าน้ำลมเย็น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 ก็เย็นเเย็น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 เดินเนี่ยบนน้องน้องมารอมีใจเป็นดอกตั้งบอกเอาอย่าให้เป็นให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม จูดบังไฟแสนต่อค่ะ หวานหวานหวานน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณคุณแม่นะคะ มีแต่ผู้งามงามเนี่ยมันนี่ หอดบนเดือนหกยามฝนตกคำคืนน้องได้ยืนสะเอินจนใจจึงหนาวหักแต่น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้เยาๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอ เดี๋ยวบางคนโหเสียงจวดจูดบังไปแสนน้องได้ยืนงอแงเดี๋ยวบางแผนพื้นก้อนคิดว่ามันเสียบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำมาจาสักไม่น่ารักบอกว่าจะให้เอาเดินหนาวเฮ้ เฮ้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 
ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงดัง ดัง ดังตั้งกะละวาดังตั้งนี่มาลุกผู้บ่าคนสนะเสียงดังตั้งนี่มาลุกผู้บ่าคนวิ่งสนะผู้ทะยานไปแต่จูหันอะไรยันสดสับคือจะไงโจรใส่ตั้งใจเจ็บข้างไล่นอนละครับข้างไล่ที่ใจละนองเพื่อของดอกกับน้องเบาของคนโตกระเทือนได้เบาให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบ้างไปแสนตั้งท่าสามสาวหนึ่งตายอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมแต่ละลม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 ตีป่าดังมาทมทมละลอยลอยไปต้องลงใจให้อายอยู่ลงสักไอเที่ยวเที่ยวจบลงคารมพอสม คำจา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห สาวจะโซยืนโหยืนหอ สาวจะโซยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องเสิร์กาฟันเด้อ ใจสะเทือนบ่มีมองมัว ใจสะเทือนบ่มีมองมัว ตัวละเด้ใจนาง ใจนาง เราหังอยู่ข้างส่วนแท้ บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเอาว่าเขามันห่วงใจเอาว่าเขามันห่วงใส่น้ำทวนไหลเลื่อนไหลลงไหลเงาเงาลำสีของน้อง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 จะลงหอแม่นสักเสียง ลองเสียงหัวใจบ่น้อง ใส่ทอบังไปใส่จูให้ไปอยู่กลางใจของอันต้องหัวใจชายที่มันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ ขอบคุณมากมากค่ะ กลับจากบ้านแพงเรือ หัวใจน้องเฮียที่มุกดา คุยกับน้องตั้งนาน กลับมาถึงบ้านแต่ซึ้งเป็นปี ไม่เป็นอันกินและอันนอนเลยพี่ รักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเหีย โอ้บางมุกกินงาม พี่ชวนน้องข้ามฝั่งของนางเรือ โอ้รักน้องนางเกลือ พี่มันน้อยค่ะรักษาความเค็มจุดเทียนบูชาที่ทานพันเล่มให้รักเปลี่ยนเต็มอย่ามีวี่แววเอา
เสียงมาเสียงมา
ขอบคุณค่ะ หัวใจเฮียนั่นจนแหละหัวใจเฮียนั่นจนแหละ พี่เอ๋ยแกไว้แน่อย่าให้ไปยุ่งตาแท้แท้ใจน้องไปเดียวอย่าให้เดียวอยู่หน่อยก็แต่หัวใจเธอขามันเป็นหลักอย่าลบหาไอ้ป่วยเอาตั้งแต่มือนั้นไอ้จับ ละเด้อ สุดยอดมากเลยกระเทยศรีสะเกษ
ไม่เห็นเป็นตาหีเขี้ยวแต่เว้ย
โอ้ยกับของแท้ละเนาะ หีบอกเกี้ยวบอกกะมาหาดูทุกพอดเลยล่ะ เออ กลับจากบ้านแกงเรือ หัวใจน้องเฮียที่มุกดา ตอนที่น้องนั่งร้าน ก๋วยเตี๋ยวของพี่คนที่แรกเจอ จะนอนกลางวันมันก็ยังละเมอ เพราะหาไม่เจอ พี่จะต้องตายแน่นอน ผลงานเพลงนี้พิเศษ แอล จี บี ที คิว อ่อนผู้สาวฮะ ก็ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด พูดแต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วก้าวข้ามเงื่อนไขบอกผิดกันจากแนว ได้หักแล้วบ่อยากไปใส่ไกลตา แค่อยากนะภาษาคำคนว่าเอาความคิดกับเว้าต่างๆนานา เรื่องเฮาสองคนก็แล้วแต่ไผสิมา มันสำคัญก็อย่าสนสายตาใคร มอง มีอย่างข้อเก็บในใจเอาพันมีอย่างข้อบ่ฟังกันก็พันความคิดดาคนมีทั่วทุกดาว ทุกด้านต้องห้ามไปบอกไปเต็งต้องตั้งมีแต่หักเขาสองไปสิมองแนวได้อย่าสนใจเลยเจ้า รักของสองเราอย่า กับเขาสิ่งใดรักก็คือรักแม้ใครจะมองต่างๆนานา ลื่นอีดมองผิดวัฒนธรรมเพิ่นมา จากเขาเถิดนะความรักนั้นมาจากใจ จะเพศไหนเราก็คนเหมือนเหมือน จะแบ่งชนชั้นกันไปทางมา หมดยุคสมัยจะปิดกันแล้วได้เรื่องใจก็ต้องตายแต่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียง เดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดแค่เพศแฟน Love is love ไม่มีเงื่อนไขรักเกิดจากใจของสอง เรา จ้า ฮิฮิ มาเด้อ ใจเฮาสองคนทอนใจเฮาสองคนทอน หักกันละแค่ยังมือมันก็มีเพียงค่อยและเจ้าไม่บ่จะใส่ใจเฮาเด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 าดึบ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  เด้อเห็นลูกสาวว่า เห็นลูกสาวว่าเสียแดงแดง
โอ้
ก็อยากเห็นแม่มันเนี่ยว่า
นั่งตลาดนั่งตลาด เอา
เด้อ เสียแดง ผู้ใดเป็นแม่ก็พอได้นะ ลูกยังหีเขี้ยวต้องมีอยากเห็นแม่
นี่ละแม่มันนี่พ่อมัน
อันนี้ที่แม่บอกว่า เขาเข้าใจ ทุกอย่าง ก็พอแล้ว